ใช่แหละ สวัสดีครับ วันนี้พบกับ คูเปอร์สตอรี่ นะครับ เรามาเราพาทุกคนมาอยู่กันที่ช่างชุ่ยนะครับ โอเค เราไปดูกันนะฮะว่าในนี้มันเป็นอะไร ไม่เราไม่เคยรู้ว่าเขาขายอะไรนะ แต่ว่าได้ยินแต่ชื่อ
เคยได้ยินแต่เคยเคยผ่าน
ก็ พอดีวันนี้มากินอะไรนะ ร้านโจ๊ะ
ร้านน้องดีจอย
ร้านเออร้านน้องรีจอยก็เลยแวะมาที่นี่นะครับที่แรกจะกลับบ้านแล้วแต่ยังไม่กลับ บรรยากาศที่นี่ก็ชิลๆดีนะครับ
ร่มรื่นอ่ะ เย็นเย็น
มีของกินน่ากินอยู่ แต่ว่าพอดีเราอิ่มแล้ว
อิ่มมาก ว้ายแคมป์บาร์น่านั่งอยู่นะ ปัง
ตัวนี้อะไร
อะไรเนี่ยปังเยิ้มย้อย
แกะ น่ากินนะแต่ว่าอิ่มแน่น
อืม เดินเข้ามาสักพักก็จะเจอนี่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำที่นี่ <laughs> มีเสียงเซียมซีด้วย อืม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านแบบสไตล์นั่งชิลอะค่ะ นั่งฟังเพลง บรรยากาศดี อ่า
อืมอืมอืม
คูเปอร์
อืม
นี่ตัวอะไรเนี่ย
อืม
คูเปอร์นี่ตัวอะไร มาโซนนี้ก็จะหลอนๆหน่อยนะคะ
โอ้
มีหัวกะโหลกขนาดใหญ่มาก
ใหญ่มาก ฟันต้องแตกอ่ะ
อะไรอ่ะคูเปอร์
ฉันต้องแตก ฉันต้องแตก
ฮะ
ฉันต้องแตกอ่ะ
ฟันแตก อันนี้คือกะโหลกยักษ์ อื
โอ้ย
ม
โอ้ร้อนจังเลยร้อน
ร้อนที่ไหนเย็นจังเลย
เป็นจังเลยเหรอ
เย็นจังเลย
โอ้ย รักเว้ย ดูน้ำตั้งนั่ง
ตรงบริเวณนี้เขาก็จะปล่อยไอน้ำเย็นๆออกมา เย็นจังเลย ว้าว
น่าดูดิไอ้น่ากลัวน่ากลัวเลย
เฮ้ยไม่พอ
แต่นี่ตัวอะไรเนี่ย
ไม่พอ
ฮิปโป
ไม่กลัว
อะไรอ่ะ
ให้ดูสีด้วย
ไม่สี ให้ลูกสี
อุ้มน้องนี่เอาน้องมาอุ้ม
ลูกสีแดง
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
ไป แล้วก็ดูเลย
อย่าแกล้ง อ๋อ นี่เป็นคิงคอง คิงคองทอง เดี๋ยวดู มิสเตอร์บุญคอง มิสเตอร์บุญคอง อืม เดี๋ยวพาไปดูแบบใกล้ชิด อ๋อ ใหญ่มาก
โอ้ใช่นั้น
ลอดท้องคิงคองได้นะเนี่ย เป็นโกดังอะไรสักอย่าง มืดมากปะ
โกดังแห่งนี้
ผมไม่ได้
มีเรื่องเล่าว่ามีแรงงานต่างด้าว ถูกใช้แรงงาน
จริงเหรอ
ผมไม่ได้ แล้วใครรู้แล้ว
คนอวดผีไง
ไม่ต้องแรงงานต่างด้าวแรงงานไทยนี่แหละ ร้านชื่อวัวร้องไห้ ไม่ใช่เสือร้องไห้นะ วัวร้องไห้ นี่นี่อีกตัวหนึ่งนี่ คูเปอร์อะไรเนี่ย ขึ้นหลังไหม
อะไรตัวอะไรครับ
เป็น
ตัวอะไรครับเนี่ย
ไม่ไม่เตะปะ
โอ้ยโอ้ย ชาติ
เครื่องบิน
ไปไป
ว้าว นี่ มีเครื่องบินขนาดใหญ่ ดูดูดู
เปอร์เห็นเครื่องบินไหมพ่อไปดูเครื่องบินเด้
ดูใบพัด โผล่มาถึงนี่เลย ยาวมาก
ปีกเครื่องบิน
<laughs> ปีกเครื่องบิน <laughs> มีสไลเดอร์คูเปอร์
เขาไม่ให้ขึ้นนะว่าเขาปิดหมดแล้วเนี่ย
นี่นี่ มีสไลเดอร์ด้วยนี่
สองทุ่มสามทุ่ม
ร้านสวยสวยอ่ะ
อืมบรรยากาศมันชิลดี
มีแต่ บรรยากาศน่านั่งอ่ะ
ร้านยังไม่กลับมาเปิด น่าจะ
อะไรนี่ ดู ดูจิตแล้วอะไรก็ช่าง ใช่ไหม นี่ดู ร้านข้าวหนมนมเนย น่าจะเป็นร้านพวกเบเกอรี่ป่ะ
เอียงกันหมดเลย มีขนมอบกบกรอบอบกรอบ
อืม
รู้เดี๋ยวนะ
ต้นไม้เยอะดีอ่ะ อันนี้ร้านฉลอง นี่ ใครชอบแบบว่าสายบุฟเฟ่ ก็มานี่เลย ร้านย่างเนย ห้องน้ำก็จะเป็นตรงนั้น นั่นแหละ ตรงไปเป็นห้องน้ำ เรามาที่แรกเราไม่รู้ว่าห้องน้ำตรงนั้น เราก็อ้อม อ้อมตรงเนี้ย อ้อมมาตรงนี้ <laughs> หาห้องน้ำไม่เจอ
เดินวนก็เจอห้องน้ำ
มันเจ็บมามันเจ็บ เจ็บมาก เจ็บเลือด
เราจะวนออกแล้วนะคะ มาแวะดูบรรยากาศเฉยๆ
นี่เป็นทาง นี่เป็นทาง
กินไม่ไหวแล้ว อิ่มมาก อิ่มจากโจโจะ
และนี่ก็คือบรรยากาศของช่างชุ่ยนะครับโอเคก็เป็นบรรยากาศชิลๆสบายๆนะคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็ส่วนมากก็จะเป็นร้านนั่งกินนั่งอ่าร้านพวก ของกินเล่นนั่งชิล
อือฮึ
อะไรพวกเนี้ย
นั่งฟังเพลงสบาย
ฟังเพลง ก็บรรยากาศก็สวยดีนะมีคนมาถ่ายรูปด้วย
ๆบรรยากาศไม่วุ่นวายอ่ะอืม
อืม ก็เพียงแต่ว่าเราเพิ่งกินข้าวมาแล้วก็อิ่มมากก็เลยไม่รู้จะกินอะไร ก็พาเดินชมบรรยากาศเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ โอเคก็เราก็จะกลับบ้านแล้วตอนนี้ก็ดึกแล้วสองทุ่มกว่าครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย
บายบายคูเปอร์
กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย